กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย ขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ซึ่งเป็นแหล่งเงินทุนหมุนเวียนในการพัฒนาอาชีพ สร้างงาน สร้างอาชีพ เพิ่มรายได้ให้กับสตรีและครอบครัว และเป็นอีกหนึ่งพลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ ภายใต้วิสัยทัศน์ เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง ชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวยานิตพิมพ์แดง เป็นประธานของกลุ่มปลูกหอมปลอดภัยค่ะ สถานที่ตั้งแปลงเนาะค่ะก็ตั้งอยู่ที่หมู่5บ้านโป่งสร้างตำบลเก่ายาดีอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิเนาะค่ะ เมื่อก่อนนี่ในช่วงฤดูที่น้ำมันลงเนาะค่ะก็เพิ่นปลูกมันสำปะหลังพอถึงเวลาที่น้ำขึ้นก็ต้องรีบเก็บผลผลิตก็เฮ็ดให้มันสำปะหลังน่ะมันหัวมันน้อยเนาะค่ะบ่ได้รับผลผลิตที่ดีเนาะค่ะก็เลยเปลี่ยนมาปลูกหอมแบ่งค่ะ ซึ่งหอมแบ่งนี่ใช้เวลาในการปลูกแค่1เดือนเนาะค่ะและได้ผลผลิตที่ดีกว่ามีรายได้ต่อเดือน สมาชิกในกลุ่มก็เริ่มต้นจากที่มีสมาชิกอยู่3คนก็ได้ไปเบิ่งงานเบิ่งแปลงหอมอยู่บ้านหนองพีพวนเลยเอามาเฮ็ดในเดือนแรกสร้างผลผลิตได้6 ถึง 60,000 บาทในเดือนนั้นเนาะค่ะ แล้วชาวบ้านเพิ่นก็เลยมองเห็นว่าสร้างรายได้ได้จริงเนาะค่ะเพิ่นก็เลยสนใจอยากมาเฮ็ดนำตอนนี้ก็สมาชิกในกลุ่มก็มี15คนแล้วนะคะค่ะกลุ่มดิฉันก็ได้ยินการประชาสัมพันธ์จากโครงการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีก็เลยปรึกษากันก็เลยได้เข้าไปกู้ยื่นกู้เมื่อปี67เป็นวงเงิน 90,000 บาทก็ได้เอามาจัดซื้อพันธุ์หอมและปุ๋ยคอกเนาะค่ะปุ๋ยคอกนี่ก็ใส่เป็นปุ๋ยขี้ไก่ค่ะกลุ่มดิฉันก็ชำระหนี้เป็นรายเดือนตกเดือนละ 3,758 บาทก็ตั้งแต่ได้เริ่มเฮ็ดหอมมาเนาะค่ะก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้เอาเงินมาส่งลูกเรียนเนาะค่ะแล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้มีการเก็บออมเนาะค่ะแล้วก็เฮ็ดให้ชาวบ้านเนาะค่ะเพิ่นได้มีงานเฮ็ดค่ะมีรายได้เพิ่มขึ้นเฮ็ดให้คนที่บ่มีงานทำก็ได้มีงานทำนะคะหลักๆเนาะค่ะในกลุ่มก็สิปลูกเป็นหอมแบ่งก็สิมีปลูกฟักทองปลูกถั่วฝักยาวข้าวโพดมะเขือเทศแตงกวาในกลุ่มก็ได้จดเป็นสินค้าโอท็อปไว้แล้วก็ได้แปรรูปผลิตภัณฑ์เป็นส้มผักค่ะช่องทางการตลาดก็มีขายทั้งแบบออนไลน์และออฟไลน์แบบออนไลน์มีการขายผ่านทั้งไลน์ Facebook และคลิกชุมชนส่วนทางออฟไลน์มีการขายในชุมชนและตลาดนัดใกล้บ้านแล้วก็มีพ่อค้าคนกลางมารับถึงหน้าบ้านส่งที่ตลาด แก้งคร้อหนองไผ่ ตลาดชัยภูมิ โคราชเนาะค่ะ ส่วนราคานี่ก็สิบ่คงที่เนาะค่ะ เพราะว่าราคาบางทีก็มีราคาต่ำราคาสูงเนาะค่ะ ราคาต่ำสุดก็อยู่ที่โล 25 บาท แล้วก็ราคาสูงสุดก็อยู่ที่โลละ 150 บาทค่ะ ทางกลุ่มก็ได้มีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินกิจกรรมเนาะค่ะ พืชที่ปลูกเนี่ยก็เป็นพืชปลูกผสมผสานหลายอย่าง เฮ็ดให้มีหลากหลาย แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ บ่ว่าสิเป็นความรู้ หรือว่าเป็นปัญหาในการปลูกหรือการตลาดเนาะค่ะ ค่ะ ปัจจัยแห่งความสำเร็จของกลุ่ม กลุ่มเฮาก็มีการจัดทำระเบียบกฎกติกาของกลุ่ม แล้วก็ปฏิบัติตามกฎกติกา แล้วก็มีการจัดสรรผลประโยชน์ ผลกำไรให้กับสมาชิกได้อย่างชัดเจน การได้รับสนับสนุนจากหน่วยงานเนาะค่ะ ก็มีการได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ เช่น สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแก้งคร้อ และเกษตรอำเภอแก้งคร้อ และที่สำคัญเนาะค่ะ สมาชิกในกลุ่มก็มีความสามัคคี มีความเข้มแข็ง ซื่อสัตย์ต่อตนเอง และลูกค้าขายผักที่ปลอดสารพิษ ก็เลยเฮ็ดให้กลุ่มของเฮาสามารถอยู่ได้มาจนถึงทุกวันนี้เนาะค่ะ ค่ะ ขอขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชน สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดชัยภูมิ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแก้งคร้อ ที่ได้มอบโครงการดีๆ ให้กับตัวดิฉันและกลุ่มดิฉันได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ